เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา พันเอก สุรพงษ์ ยอดอินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ณ ฟาร์มสุกรพระยืน CPF ตำบลบ้านโต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น และพื้นที่บ้านวังเวิง ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น โดยมี ดร.สมศักดิ์ จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่จะเกิดขึ้น พร้อมสอบถามความต้องการการช่วยเหลือ เพื่อวางแผนป้องกันบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ในการนี้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 23 โดยกองพันมณฑลทหารบกที่ 23 และกองพันทหารม้าที่ 6 กรมทหารม้าที่ 6 ในพระองค์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พร้อมหน่วยทหารในพื้นที่ มีความพร้อมทั้งในด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในทันที เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้นให้กับพี่น้องประชาชน ร่วมกับส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน